ในวันที่พระจันทร์เต็มดวงแบบนี้ มันทำให้ฉันเกิดขึ้นมา เพื่อมาไล่ล่าเจ้าพวกมนุษย์ <laughs> เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NNB เอาละวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะทุกคน พี่นุ้ยพาทุกคนมาอยู่ในแมปหนีเอาชีวิตรอดจากคุณแม่นั่นเอง เอาละตอนนี้เราได้กลายเป็นคุณแม่นะทุกคน กติกาของการเป็นคุณแม่ก็คือ จะต้องจัดการผู้เล่นในนี้ ให้ตายให้หมดนั่นเอง อย่าให้พวกเขาหาของเพื่อประกอบเรือหนีออกไปจากที่นี่ได้นะทุกคน เอาละตอนนี้คุณแม่ของเราได้ปีนขึ้นมาที่ชั้น2แล้ว บันไดมีทำไมไม่ขึ้นล่ะคุณแม่ <laughs> ชอบยากๆนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวต้องหาผู้เล่นก่อนนะคะ ไปไหนกันหมดแล้ว ส่งเสียงหน่อย วางกับดักหน่อยสิ เฮ้ย ขึ้นมาต้องโดนแน่ๆ อยู่ไหนกันอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ย ฉันว่าแล้วเชียว ฉันเห็นหางตา ไปไหนแล้ว หายไปแล้วนะคะเนี่ย โอ้ อยู่ด้านนอกอีกคนนึงอ่ะ เดี๋ยวจะจัดการฆ่าพวกเธอซะ นี่ประกอบเรือกันอยู่ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ เอ้า ตรงนี้มันเข้าไม่ได้นะคะ เฮ้ย แล้วมุมนี้ล่ะ โอ้โห มุมนี้ก็เข้าไม่ได้เหรอ มา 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 แม่สาวน้อย อุ้ย เข้าไปไม่ได้อ่ะ โอเค รู้แล้วว่าตรงท่าเรือไม่สามารถเข้าได้นะคะ งั้นเราจะกลับเข้าบ้านก็แล้วกันเนาะ เฮ้ย ฉันเห็นอยู่ชั้นบนน่ะ นั่น แม่สาวน้อย เธอจะไปไหน อุ้ย ปิดประตู โอ้ย โดน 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 โอเค ตายแล้ว ตายไป1ศพได้ 13 คะแนนนะคะ โอเค คราวนี้ อู้ ด้านล่างคนนึงอ่ะ เฮ้ย ไปไหน นี่ไง เรียบร้อย จัดการไปได้อีก1ศพแล้วนะคะ เอาละ ฉันจะจัดการพวกนาย ด้านนี้ ด้านนี้ มาเลยแม่สาวน้อย เอาหายไปไหนแล้ว เฮ้ย มุมนี้เข้าไม่ได้ งั้นดักไว้ดีกว่าเนาะ นี่ไง มานี่ ไม่ฉันฆ่าซะดีๆ อย่านะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ ไม่มีใครช่วยเธอได้หรอกนะ โดนขอหัวซะดีๆ อุ้ย เธอตายไปแล้วล่ะนะ <laughs> เรียบร้อยตายไปแล้วอ่ะ โอ้ย นี่เต้นเหรอ เต้น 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 มาเต้นใกล้ๆหน่อยสิ เอาละตอนนี้ต้องไปหาผู้เล่นเพิ่มเติมนะคะ ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองมาดูมุมนี้หน่อยสิ มีใครอยู่ในนี้บ้างเอ่ย ไม่มี มีแต่ห้องว่างเปล่านะคะเนี่ย แล้วห้องอู้ อ๋อ เขาอยู่ด้านนอก วิ่งหยองหยองอยู่ด้านนอกอ่ะ เอาละฉันจะออกไปข้างนอกหรือขึ้นข้างบนดีอะ ขอขึ้นข้างบนดีกว่า ไหน มีใครอยู่ข้างบนไหมอ่ะ ยูฮู ไม่เห็นมีใครสักคนเลยอะ กด E เปิดประตูนะคะ ไม่มี ห้องนี้ล่ะ ไม่มีใครสักคนเลยอ่ะเฮ้ยอยู่ในนี้ไหม โอเคตอนนี้เหลือเวลา4 นาทีนะคะ ผู้เล่นไปไหนหมดเนี่ย อย่าทำให้ฉันเหงาสิจ๊ะเด็กๆ ออกมาหาแม่ซะเถอะนะ แม่คิดถึงลูกมากๆเลย ใครเป็นลูกเธอ นั่นน่ะสิ <laughs> ไปไหนหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวดิอย่าบอกนะว่าพวกเขากำลังจะรอดชีวิตประกอบเรือเสร็จแล้วเฮ้ยไม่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  ไม่นะไม่นะ อย่าเพิ่งทิ้งแม่ไปสิจ๊ะอยู่บนเรือก็มีคนเดียวนี่นะ อ๋อไม่ เราแพ้เหรอเนี่ย อ๋อไม่ทุกคนโอ้โห พี่ซูซี่ของเราแพ้นะคะ ฆ่าได้กี่คนเนี่ยหัวละ13อะ <laughs> ไม่ได้นับโอเคเดี๋ยวมารอเกมใหม่ดีกว่าเนาะ จะได้เป็นคนหนีไหมเนี่ย เอาแล้วทุกคนตอนนี้พี่ซูซี่ของเราเป็นคนหนีแล้ว จะต้องหาอุปกรณ์ประกอบเรือนะคะ ให้มันครบแล้วเราก็จะได้ขี่เรือหนีไปจากที่นี่นั่นเองอะ แม่จะต้องระวังด้วยนะครับคุณแม่ผีที่เนี่ยน่ากลัวสุดๆไปเลยโอเคฉันเข้าใจแล้วเคโร ไหนดูห้องนี้หน่อยสิมีอะไรอ่ะอ๋อคุณแม่ผีมาแล้วโอ้ฉันได้ปืนมา1 อันด้วยอ่ะ เดี๋ยวฉันจะเอาไปยิงตูดคุณแม่ผีนะ อยู่ไหนคุณแม่ ไหนมาลองปืนหน่อยสิคุณแม่ แล้วปืนของเราต้องมีลูกด้วยไหมครับแม่ นั่นน่ะสิ ฉันต้องใส่ลูกปืนด้วยเปล่าเนี่ย เดี๋ยวหาลูกปืนก่อนสิ มันอาจจะเหมือนแบบคุณยายไหมแม่ที่ต้องใช้ลูกปืนน่ะนั่นน่ะสิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเคโร เอาละตอนนี้ยังไม่เห็นคุณยายอ่ะ อยากทดสอบมากเลยอ่ะ เฮ้ยคุณยายไปไหนเนี่ยเฮ้ยด้านนี้ มีแสงประกายด้วยอ่ะอะไรอ่ะ เฮ้ยส่องดูสิโอ้โห ปืนเหรอเนี่ย เอาละไปดูอย่างอื่นต่อดีกว่า นี่มีห้องนี้ด้วยเผื่อเจอของเฮ้ยมีแสงประกาย ว้าวอุปกรณ์เรือโอเคเดี๋ยวฉันจะทิ้งปืนไว้ที่นี่นะเคโร เฮ้ห้องนี้ล่ะว้าว มีอีก1 ชิ้นด้วยอ่ะเอาละอ๋อตอนนี้เพื่อนของเราถือปืนแล้ว งั้นก็รีบเอาอุปกรณ์เรือไปใส่เรือดีกว่าเคโร ว่าแต่คุณแม่ผีอยู่ไหนเนี่ยฉันยังไม่เห็นตัวเลยอ่ะ เฮ้ยบรรยากาศที่นี่ก็วังเวงน่ากลัวสุดๆอ่ะ โอเคมีเวลา6 นาทีนะเนี่ย อ๋อ ทำไมเรือ เพื่อนยังหาไม่ได้เหรอของขาดเพียบเลยโอ้มีคนโดนฆ่าไป1 คนแล้ว แย่แล้วครับแม่เพื่อนของแม่ตายไป1 ศพแล้วนั่นน่ะสิ อ๋อ อันตรายมากๆเลยนะเนี่ยเขาฆ่ากันตรงไหนอะ หวังว่าคงจะไม่ได้อยู่ในบ้านนะ ฉันต้องเปิดประตูนะเนี่ย เฮ้ยคุณแม่ อยู่ไหมอะแย่แล้วคุณแม่ผีคุณแม่ผี <laughs> ตัวใครตัวมันตัวใครตัวมันตอนนี้เพื่อนเอ้ยฉันไปหลังบ้านก่อนดีกว่า โอ้เอ้ยเพื่อนโดนฆ่าไปจนได้อะ เอาแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปทางหลังบ้านแล้วอ่ะ นี่มีที่ปีนอยู่คุณแม่ผีตามมาไหมตามมาไหม เฮ้ยคุณแม่ผีตามมาจริงๆด้วยเฮ้ยเข้าไปในบ้านก่อนดีกว่า อุปกรณ์เรือเหลือชิ้นหนึ่งเหลือชิ้นหนึ่ง ฉันจำได้ว่ามันอยู่ในห้องอ่ะ นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ โอเคนี่ไง เรียบร้อยได้มาแล้วใบพัดเรืองั้นก็รีบเลยครับแม่ก่อนที่คุณแม่ผีจะขึ้นมานั่นน่ะสิเอาละลงไปทางนี้ดีกว่าง่ายดีอะ โดดไปเลยเฮ้ยดีขาไม่หักฮะ เดี๋ยวสินี่หลังบ้านนี่นะ โอเคต้องอ้อมมาด้านนี้เหรอ โอ้มีแสงประกายตรงนี้ด้วยอ่ะ คืออะไรอ่ะอ๋อนี่ไงอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งเอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมเพื่อนของเรากระโดดแปลกๆกันเนี่ยมีคุณแม่ผีหรือเปล่า โอเคไม่มีนะทุกคนโอ้ยกระโดดซะน่ากลัวเชียวอ่ะ เอาละเดี๋ยวรีบเอาใบพัดเรือไปประกอบดีกว่าว่าแต่คุณแม่ผีคงจะไม่อยู่แถวนี้นะเฮ้ยบรรยากาศน่ากลัวมากๆเลยโอ้ บนเรือทำไมยังมีจุดสีเหลืองเยอะเลยอ่ะ อ๋อ นี่มีอันนี้ด้วยมีอันที่เราเห็นหลังบ้านเมื่อกี้ไงเคโร อ๋อใช่จริงด้วยครับแม่โอ้ รีบกลับไปเอาดีกว่าก่อนที่คุณแม่ผีจะโผล่มานั่นน่ะสิเอาล่ะตอนนี้ต้องไปที่หลังบ้านแล้วอุ๊ รู้สึกเหมือนเพื่อนของเราจะไปเอาแล้วนะคะ งั้นก็รออยู่ตรงนี้ดีกว่าเนาะ ว่าแต่ว่าคุณแม่ผีอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย ทำไมเงียบสงัดจังเลยอ่ะ เงียบจริงๆด้วยครับแม่อย่าเผลอตดนะมันจะเสียงดังนั่นน่ะสิ <laughs> เงียบมากเลยอ่ะ แม้กระทั่งเพื่อนของเราก็ไม่เห็นน่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะมารอที่เรือดีกว่าเนาะ อ๋อ มีคนโดนฆ่าไปอีกหนึ่งอ่ะฮะ โอเคสงสัยเพื่อนได้มาแล้วนะทุกคน เย้มาเลยมาเลยทุกคนนั่นไงถือมาด้วย ว้าวสุดยอดไปเลย เอาล่ะมาขึ้นเรือเลยทุกคน เย้เรียบร้อย ตอนนี้เราก็หนีคุณแม่ผีออกมาได้แล้วนั่นเองนะคะทุกคนวู้ สุดยอดไปเลย เกมนี้ก็ไม่ถือว่ายากเนาะถือว่าเล่นง่ายอยู่นะคะเนี่ย เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะช่วงนี้พี่ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะทำให้โดนปิดการมองเห็นจาก YouTube นั่นเองแต่ถ้าใครสนใจอยากจะดูคลิปของเรานะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยเนาะเพราะว่าเวลาพี่นุ้ยลงคลิปใหม่ๆเนี่ยน้องๆก็จะได้ดูก่อนใครยังไงกันล่ะเอาล่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะถ้ารักกันก็อย่าลืมกดด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่กดนะคะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบาย